สำหรับคำถามนะครับที่มีเพื่อนๆถามเข้ามานะครับว่า Ascent Nano นะครับเป็นสินเชื่อถูกกฎหมายแล้วก็ขอกู้ปลอดภัยขอกู้ได้จริงหรือเปล่านะครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาที่ผมไปหาข้อมูลมาครับสำหรับ Ascent Nano นะครับเป็นตัวสินเชื่อนะครับ หน้าตาเว็บไซต์เนี่ยคือทำออกแบบมาให้สามารถสมัครขอสินเชื่อแบบตรงเนี้ยได้เลยนะ คือองค์ประกอบของเว็บไซต์ที่ทำให้ขอสินเชื่อเนี่ยคือเขาทำองค์ประกอบมาดูดีมากนะครับเนี่ยมีแบบบอกด้วยระวังมิจฉาชีพสินเชื่อออนไลน์นะครับ อันนี้ผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าหน้าตาประเภทเนี้ย หลอกลวงครับ ไม่ ขอกู้ได้จริงหรือเปล่าอันนี้ผมไม่การันตีนะครับ แต่ลักษณะเนี้ยหลอกลวงครับ ถ้าเพื่อนๆกรอกข้อมูลรายละเอียดนะ ถ้าเราสังเกตนะครับ ว่าเดี๋ยวเรากดสมัครทันทีเนี่ย เขาจะให้เรากรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือแล้วก็ใส่รหัสผ่านเพื่อเข้าสู่ระบบไปจดทะเบียน คือลักษณะเนี่ยเดี๋ยวขั้นตอนต่อทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีแบบให้ add ไลน์แล้วก็นะตามเรื่องตามราวที่มิจฉาชีพเขาทำกันประมาณนี้ ก็คือสินเชื่อ Ascent Nano ตัวนี้นะครับ ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่า ไอ้คำว่า Ascent Nano เนี่ยมันเป็นแบบบริษัท Ascent Nano เป็นหนึ่งในธุรกิจสายการเงินของ True อ่ะของ True Money อ่ะ True Money Wallet ที่ทุกคนใช้กันนะครับ บริษัท Ascent Nano ตัวเนี้ยคือเขาให้บริการสำหรับกลุ่มธุรกิจหรือผู้บริโภคที่ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนจากสถาบันแบบเป็นธนาคารได้นะครับ แล้วเขาก็เนี่ยเป็นบริการสินเชื่อที่มีให้เพื่อนๆขอกู้กันก็คือสินเชื่อในแอปพลิเคชัน Wallet ต่างๆ เป็นแบบตัว Cash Now ตัวเนี้ยนะครับ ตัวสินเชื่อ KKP Cash Now เนี่ย อันเนี้ยคือเพื่อนๆสามารถมาขอกู้ได้จากทางนี้ อันเนี้ยคือวิธีขอกู้สินเชื่ออย่างถูกต้องถูกกฎหมายปลอดภัยแน่นอน ถ้าทุกคนมาขอผ่านตรงนี้ แต่ถ้าใครที่แบบไป search ชื่อแล้วเจอลักษณะหน้าตาเว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชันการกู้เงินลักษณะแบบเนี้ย อันเนี้ยปลอมการันตีได้เลยนะครับ เพราะว่าลักษณะนี้มันไม่ใช่ครับ มันไม่ใช่การขอกู้อย่างถูกต้อง แล้วก็ในส่วนของการให้บริการของตัวสินเชื่อ Cash Now by Ascent Nano นะครับผมก็คือสามารถสมัครได้นะครับ ผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน True Money แล้วก็อนุมัติวงเงินตั้งแต่ 10,000 ถึง 50,000 บาทนะครับ ยอดวงเงินเนี่ยอาจจะมากหรือน้อยนะครับ อยู่ที่การคำนวณประเมินการกู้ของตัวบุคคลนั้นๆนะครับ แล้วก็สามารถผ่อนได้ขั้นต่ำเนี่ย 6 เดือน หรือสูงสุดไม่เกิน 24 เดือนนะครับ สามารถเลือกระยะเวลาการผ่อนได้ตั้งแต่ 6 เดือน 12 เดือน 18 เดือนนะครับ แล้วขั้นตอนการสมัครนะครับ เพียงเพื่อนๆเนี่ยเข้าไปในแอปพลิเคชันของ True Money Wallet นะครับผม แล้วก็เข้าไปในหมวดหมู่ของสินเชื่อ Cash Now เนี่ย แล้วก็สามารถทำการสมัครขอสินเชื่อได้เลยนะครับผม นี่นะ อันนี้จะเป็นเว็บไซต์ของ True Money นะครับ ของในหมวดหมู่ของสินเชื่อ Cash Now นะครับผมที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยจะทำการขอสินเชื่อแล้วก็ดูรายละเอียดต่างๆ ได้นะครับ สำหรับพนักงานประจำเนี่ยก็เป็นพนักงานทั่วไปมีเงินเดือนมีรายได้ประจำนะครับผมมีอายุงานขั้นต่ำ4 เดือน แล้วก็มีรายได้ขั้นต่ำ10,000 บาทเนี่ยสามารถขอกู้กับสินเชื่อ KKP Cash Now หรือตัวสินเชื่อ Cash Now ตัวนี้ได้เลย แล้วส่วนของผู้ประกอบกิจการอาชีพอิสระธุรกิจส่วนตัวนะครับมีรายได้ขั้นต่ำ10,000 บาทต่อเดือนเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ต้องเป็นลูกค้าที่มีบัญชี True Money เนี่ยเพื่อนๆสามารถทำการขอกู้เงินผ่านตรงนี้ได้เลย แต่อย่าไปสมัครตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ควรไปสมัครนะครับผมไม่ควรเลยไม่ควรประมาณนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะไปหารวบรวมวิธีการหาเงินหารายได้ ขอกู้สินเชื่อต่างๆ มาให้กับเพื่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้า